สวัสดีค่ะ โปรมุก Pakin KAWINPAKORN ค่ะ วันนี้ถือว่าเล่นได้ดีมากๆค่ะ คือไม่มีโบกี้เลย แล้วก็เล่นแบบออกไปแบบไม่คาดหวัง ก็เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ซ้อมสนาม แข่งหลายอาทิตย์ติดก็เลยออกมาเล่นแบบไม่คาดหวังก็สนุกกับมันค่ะ แล้วก็สนุกจริงๆ วันนี้ที่สำคัญก็คือขึ้นไป on แบบระยะได้พักคือประมาณคันธงหรือคันธงนิดๆเนี้ยค่ะ แล้วก็ทำได้ แล้วก็มันก็มีตีไม่ on ด้วยแต่ว่าเก็บได้หมดค่ะ ตกทรายก็เก็บได้ ก็มันไม่เชิงเรียกว่าสะดุด แต่ว่ามันแค่แบบมันไม่มุกไม่ได้ตี on ทุกหลุม แต่พอมันไม่ on มุกก็สามารถที่จะ save par หรือมีลุ้นกับเบอร์ดี้ได้ค่ะ ไม่ได้ตีอย่างนี้นานมากแล้ว สนุกถือว่าสนุกค่ะกลับมาเมื่อ2 วันที่แล้วจากประเทศจีนเหนื่อยเหนื่อยมาก ดีค่ะสนามที่บ้านเขาสวยมาก แล้วก็condition ดีการจัดการแข่งขันดี ผลงานมุกก็ตีใช้ได้ค่ะเมื่อแมตช์ที่แล้วจบที่ 16 แล้วคนไทยก็ได้ที่ 1 ด้วยค่ะแมตช์ที่แล้ว ผลงานปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาค่อนข้าง steady มากค่ะ ตีค่อนข้างมี under ลึกให้เห็น แล้วก็ไอ้วันที่ไม่ดีเนี่ยตี even par 1 under เนี่ยถือว่าดีมากแล้วคงจะเป็นเกมเดิมค่ะไม่คาดหวัง แล้วก็ตีเล่นเล่นไปกับสนามเล่นไปกับลมเล่นไปกับทุกอย่างที่เราเห็นตรงหน้าค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ